สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็น Random คลิปนะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะ ในวันนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะ ว่าไพ่ของบีเนี่ยจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีอยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ แต่บีเชื่อว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ รับกลับไปให้เต็มที่ได้เลยนะคะ พลังงานบวกๆนะนำกลับไปเป็นพลังชีวิตให้กับตัวของคุณเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำใจว่างๆ สบายๆ เปิดใจรับฟังนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะสมัครสมาชิกของช่องนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ในช่อง description นะคะ จะมีลิงก์นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะ จะมีรายละเอียดขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ มาดูซิว่าเทวดานางฟ้านะคะ ในวันนี้ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ในตอนนี้เลยนะคะ ถ้าคุณนะกำลังลงทุนนะคะ ลงแรงลงใจไปกับเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตามน่ะ ในตอนนี้นะคะ มันถึงเวลาที่จะผลิดอกออกผลแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณน่ะได้เคยพยายามเอาไว้ในอดีตนะ พอเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ทุกอย่างอะค่ะ มันกำลังจะ เป็นไปตามที่คุณได้เคยตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ Temperance นะคะ กลับหัวนะ ถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปอย่างใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักนะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ กับคู่ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หรือว่าเรื่องของการงาน การเงิน รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันไม่มีความสมดุลเลยนะ หาเงินมาก็ไม่พอใช้นะคะ การงานก็ติดติดขัดขัดด้วย ทำอะไรก็ไม่ราบรื่นนะ รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคไปซะหมดเลยนะ คิดจะย้ายที่อยู่ก็ไม่ได้ไป คิดจะย้ายงานก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่ในตอนนี้นะ พี่นางฟ้านะคะ ก็อยากจะบอกกับคุณว่าถึงแม้ว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลานั้นนะคะ แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะ ว่าสิ่งที่คุณได้พยายามเนี่ย มันจะไม่สูญเปล่านะคะ พอทุกอย่างนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าก่อนหน้านั้นคุณไม่เข้าใจนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณไม่เข้าใจกันในคู่ของคุณเนี่ย ทุกอย่างนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะคะ ถ้าในเรื่องของงาน ถ้าก่อนหน้านั้นคุณมีปัญหาในเรื่องของงานเนาะ เอ่อ เหมือนกับว่าเสนอโปรเจกต์ไปแล้วไม่ผ่านแบบนี้ค่ะ หรือว่าสมัครงานแล้วไม่ผ่าน อืม แต่ถ้าในตอนนี้คุณอยากที่จะไปลองสมัครงานใหม่น่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานนั้นนะ เพราะว่าไพ่ห้าไม้กลับหัวใบนี้ก็บ่งบอกว่าทุกอย่างนะคะจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะ The High Priest นะคะ แล้วเวลาที่คุณจะทำอะไรนะ ตัวของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะมีความเขาเรียกว่ามีแรงดึงดูดอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณ จะมีคนคอยอุปถัมภ์คุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวของตัวเองนะ แล้วโดยเฉพาะนะคะ ที่ใครนะทำงานเกี่ยวกับความบันเทิงนะคะ งานกลางคืน อ่ะ งานกลางคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ ที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตานะคะ ต้องใช้ความสวยความงาม อาจจะไม่ใช่งานกลางคืนก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้บีเน้นไปทางงานกลางคืนนะ งานนั้นนะคะจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่นะคะ ในหลักศีลธรรมด้วยนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างน่ะมันก็จะเป็นไปตามที่คุณน่ะได้เคยลงแรงลงใจเอาไปในงานของคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเขาคนนั้นน่ะก็มองว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ต้องกังวลนะ หกเหรียญค่ะ ถ้าคุณนะคะขอความช่วยเหลือจากใครไว้นะคะ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือนั้นนะคะหรือนะคุณกำลังรอนะคะ รอความรู้สึกดีๆที่จะตอบกลับมาหาคุณจากคนรักของคุณ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคะ เพราะเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ ทางฝั่งของเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขาเองนะก็อยากจะมอบความปรารถนาดีๆให้กับคุณเหมือนกัน ส่วนในเรื่องการงานแล้วก็การเงินถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากใครไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับธนาคารนะคะ หรือผู้ใหญ่นะคะ คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากท่านเอาไว้นะ คุณก็จะรับข่าวดีนะคะ คุณจะรับข่าวดีนะ พอทุกอย่างนะคะ บีมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ แต่ขอแค่คุณนะ อย่าใจร้อนในการตัดสินใจนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าคุณใจร้อนนะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างพัง บีพูดได้เลยนะ ถ้าคุณใจร้อนทุกอย่างจะพังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ก็อาจที่จะตัดการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ เพราะมีคนที่จ้องแต่ที่จะเอาชนะคนอีกคนนึงอยู่ เพราะฉะนั้นห้ามใจร้อน เพราะถ้าใจร้อนทุกอย่างจะพัง ในเรื่องของการงานก็เหมือนกันค่ะ ถ้าถ้าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณมีอะไรที่ผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันน่ะ สถานการณ์ในตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปนะ ถ้าคุณเลือกที่จะใจเย็นนะคะ เพราะเหมือนกับว่ามันมีการแข่งขันกันมากๆเลยนะ ในงานของคุณน่ะ แต่บีอยากจะบอกว่า ในสถานการณ์ในตอนนี้คุณไม่ควรที่จะรีบตัดสินใจอะไร ควรจะใจเย็นๆนะคะ เพราะทุกอย่างน่ะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ มาดูซิว่าพี่นางฟ้าจะบอกอะไรอีกนะคะ อืม เนี่ยถ้าคุณน่ะทำอะไรนะคะ อย่าไปนะ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก ในเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องการเงิน อย่าทุ่มเทให้มากจนเกินไป คือทุ่มเทอ่ะดีแล้วค่ะ แต่บางครั้งน่ะคุณเองก็จะต้องกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะคะ อย่าไปผูกมัด อย่าไปยึดติด โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆน่ะ อย่าไปยึดติดกับหัวโขนที่คุณใส่เอาไว้นะ ให้ถอดมันลงบ้างนะคะ เพราะเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยก็ยึดติดกับสิ่งนั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าใครนะ ในเรื่องของความรักนะคะ บีอยากจะบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ถ้าตัดการติดต่อสื่อสารกันอยู่ ก็ยังจะมีโอกาสได้วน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 เวียนเวียนกลับมาหากันอยู่ เพราะก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่สามารถตัดกันขาดได้ ยังไม่สามารถที่จะลืมกันได้นะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินน่ะ ในเรื่องการเงินนี้บีต้อง ต้องเตือนเลยนะ ว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับอบายมุขนะคะ ในตอนนี้คือถ้าไปถ้าไปยุ่งกับอบายมุขนะ มันจะไม่ดีนะคะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่คุณน่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามน่ะ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีน่ะ มันจะผิดพลาด แล้วคุณจะหมดเงิน แล้วหมดเยอะด้วยนะคะ จะทำให้ทุกอย่างมันต้องพังลงไปชีวิตของคุณจะต้องหยุดชะงัก อันนี้คือสิ่งที่พี่นางฟ้าเขาเตือนมานะ ว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับอบายมุขนะคะ ไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง เพราะถ้าคุณไปเกี่ยวข้องในตอนนี้ในช่วงนี้จะทำให้คุณเสียเงินทองก้อนโตนะคะ โอเค ก็เป็นสิ่งที่พี่นางฟ้าเขาเตือนนะ นำไปปรับใช้นะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะเสียเงินจริงๆนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณน่ะไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่บีได้เตือนไปแล้วนะ คุณจะเสียเงินจริงๆ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณนะ มัน มันไม่มีความมั่นคงนะคะ เราก็จะเป็นการเสียเงินก้อนตัวก้อนโตด้วยค่ะ และจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเสียอกเสียใจ ทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยรู้สึกขาดสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ในตอนนี้นะยังไม่ควรที่จะไปยึดติดอะไรทั้งนั้นเพราะเขามีโอกาสที่จะวนกลับมาหาคุณถึงแม้ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะจะทำให้คุณเองนะขาดความมั่นใจก็ตามนะคะ แต่ อย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นเยอะตอนนี้นะให้คุณน่ะโฟกัสที่เรื่องการงานแล้วก็การเงินเพราะบีมองว่าในตอนนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณเลยนะน่าจะเป็นเรื่องการงานแล้วก็การเงินน่ะที่จะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะส่วนเรื่องอะไรอ่ะที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรทำให้คุณหนักอกหนักใจอ่ะในตอนนี้ปล่อยมันไปก่อนไม่ต้องไปยุ่งนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณน่ะขาดความมั่นใจ เราไม่สามารถที่จะแบบเดินหน้าต่อไปในชีวิตของคุณน่ะเพราะฉะนั้นปล่อยมันไปนะไม่ต้องทำอะไรนะคะอะไรที่ไม่ดีปล่อยมันไปให้หมดนะคะ เพราะทุกอย่างอะค่ะคุณเองน่ะก็เจออุปสรรคแบบนี้มาเยอะแล้วแล้วคุณเองอะก็มีประสบการณ์มามากแล้วค่ะนะคุณเองมีประสบการณ์มากแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตามนะคะคุณมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าคุณเองนะก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคู่หรือเรื่องการเงินของคุณได้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอุปสรรคไปหมดรู้สึกว่ามันหนักรู้สึกว่ามันเหนื่อยรู้สึกว่าหาทางแก้ไขแล้วหาทางป้องกันแล้วแต่ก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ไม่สามารถที่จะปกป้องได้ในเรื่องของการงานอ่ะก็อาจจะมีช่วงที่ พัก นะคะมีช่วงที่พักแบบเฟดตัวออกมาอยู่กับตัวเองแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าต้องการเวลาในการคิดอะว่างานชิ้นนี้ควรจะทำอย่างไรให้มันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้งานชิ้นนี้จะต้องทำอย่างไรให้ ให้เหมือนกับว่าถูกใจคนที่ได้เห็นแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าได้มีช่วงที่มาอยู่กับตัวเองอะแล้วสร้างกำแพงขึ้นมาไม่ให้ใครเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะบีมองว่ามีการบล็อกมีการปิดกั้นใจนะคะมีการมีการไม่พูดไม่คุยกันอะอืมนะคะในตอนนี้แต่บีมองว่าสถานการณ์อะมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะเพราะตัวของคุณเองอะในตอนนี้บีมองว่ามีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการงานอะคุณเองนะคะก็จะสามารถที่จะจัดการแล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยความรอบคอบส่วนเรื่องของความรักก็เหมือนกันถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณเองจะไม่มีความสุขในเรื่องของความรักความรักจะไม่สมหวังก็ตามนะคะแต่ในตอนนี้นะทุกอย่างนะคะมันจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคุณเองนะคะเลือกที่จะใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอ่ะที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ตรงเนี้ยบีมองว่ามีครบหมดเลยนะทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักอะค่ะ แล้วเป็นอะไรที่ตัวของคุณเองเนี่ยจะต้องนะคะอยู่บนพื้นฐานของการมองโลกตามหลักความเป็นจริงว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วการตัดสินใจของคุณน่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนในการตัดสินใจจะต้องใช้สติในการตัดสินใจแล้วจะทำให้คุณน่ะไม่เสียใจในภายหลังนะคะในเรื่องการเงินน่ะอย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะว่าในตอนนี้อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรเข้าไปยุ่งนะคะ มันจะทำให้คุณเสียเงินก้อนโต แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยุ่งตรงนี้นะคะ มันจะทำให้คุณน่ะแก้ไขสถานการณ์ของคุณได้ เรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านั้นถึงมันจะไม่มีความสุขก็ตาม แต่ในตอนนี้สถานการณ์ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ความเหงา ความเศร้า ความโดดเดี่ยว มันก็จะค่อยๆหายไปด้วยนะ ทุกอย่างมันจะแปรเปลี่ยนไปนะคะ คุณกำลังจะได้ตัดสินใจนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ย บีมองว่าห้ามใจร้อนนะ จริงๆนะคะ ห้ามใจร้อน อืม ห้ามใจร้อนต้องใจเย็นๆจริงๆค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณใจร้อนตัดสินใจทำอะไรลงไปน่ะ คุณอาจจะตัดสินใจพลาดได้ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่นางฟ้าอยากจะเตือนว่าให้ใจเย็นๆ ห้ามอย่าใจร้อนนะคะ เพราะในตอนนี้ คุณจะได้ตัดสินใจนี่แหละ เราจะเป็นเรื่องที่คุณหนักอกหนักใจด้วย จะเป็นเรื่องที่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่บีอยากจะบอกว่าให้คุณนะคะนำอดีตที่ไม่ดี นำอดีตที่เคยผิดพลาดน่ะ ไม่ว่าในอดีตของคุณจะเคยผิดพลาดในเรื่องการงานการเงินความรักน่ะ คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการงาน คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องในเรื่องของการใช้เงิน หรือคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในการที่หันหลังออกมาจากใครแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะ เรื่องราวทุกอย่างที่เคยผิดพลาดในอดีต ที่เกิดจากการที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะ คุณจะต้องนำสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันของคุณนะคะ เพราะบีมองว่าสิ่งต่างๆที่เคยได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะ มันสอนให้คุณโตขึ้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าใจร้อนกับชีวิตปัจจุบันนะคะ ต้องใจเย็นๆใช้สติคิดให้รอบคอบในการดำเนินชีวิตของคุณ เพราะนะ ถ้าคุณน่ะใช้สติแล้วเนี่ย คุณจะไม่ผิดพลาดอีก เพราะทุกอย่างมันเคยผิดพลาดไปแล้ว ทุกอย่างมันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตของคุณที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอแค่คุณนะคะ อยู่บนหลักของความถูกต้อง อยู่ในศีล อยู่ในธรรม แล้วก็อยู่บนเหตุผลนะ ใช้เหตุผลใช้สติในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ย ถ้าคุณใจร้อน อืม ทุกอย่างถ้าคุณใจร้อน มันจะเป็นอะไรที่ต้องจบ ต้องพัง งานของคุณก็จะไม่สำเร็จ เงินของคุณก็จะไม่ราบรื่น รักของคุณก็จะพังลงไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ตัดสินใจให้รอบคอบนะคะ ใช้สติใจเย็นๆเท่านั้นนะ เพราะการที่พี่นางฟ้าออกมาแบบนี้นะคะ บีมองว่าคุณเองน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะใจร้อนในการตัดสินใจมากจนเกินไปสักหน่อยนะคะ มันเลยทำให้บางครั้งน่ะ มันผิดพลาด มันผิดหวัง มันเศร้าเสียใจนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือห้าใบสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านั้นนะ คุณรู้สึกว่าอุปสรรคที่เข้ามาน่ะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย แล้วทำให้มีแต่ความเศร้า ความเสียใจ ความเบื่อหน่ายในชีวิตนะคะ บีอยากจะบอกว่าก่อนหน้านั้นคุณเคยใจร้อนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ว่าทุกอย่างที่ตัดสินใจลงไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แล้วมันได้ผิดพลาดลงไปในอดีตน่ะ เกิดจากความใจร้อนของคุณ เพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณก็จะต้องใจเย็นลง และนำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนสอนให้กับคุณ ได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันของคุณนะ ขอให้คุณนะคะเป็น The Hermit นะ ผู้ที่มีความสุขุมใจเย็นรอบคอบ คิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคะ ต้องไตร่ตรองให้ดีๆซะก่อนนะคะ แล้วพอถึงเวลาที่ตัดสินใจเนี่ย ก็ให้คุณตัดสินใจแบบราชินีถือดาบนะคะ ให้คุณตัดสินใจแบบราชินีถือดาบไปเลยนะ ตัดสินใจด้วยความชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าคุณกำลังรอคนเก่าอยู่อะแล้วถ้าคนเก่ากลับมา คุณรู้สึกว่าการกลับมาของเขาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้หรอก ตัดเลยนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ว่าคุณไม่อยากจะได้แล้ว ให้ตัดไปเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีก เขาจะกลับมามั่นคงกับคุณ ก็ให้คุณชัดเจนกับเขาไปเลยค่ะ ว่าคุณให้โอกาสเขา บีมองว่าครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายได้เลือก จะไม่ใช่เขาที่เป็นฝ่ายที่เลือก คุณจะเป็นฝ่ายได้เลือก เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณเป็น The Hermit นะ ขอให้คุณใช้สติใช้ความคิดนะคะ ขอให้ ขอให้คิดทุกอย่างอะเป็นเหตุเป็นผลให้หมด แล้วก็ทำอะไรก็คือเหมือนกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ารีบอย่าร้อนนะคะ ทุกๆอย่างต้องเป็นไปทีละ step step นะ แล้วมันจะสำเร็จนะคะ เราตัดสินใจอะไรนะก็อย่าลังเลนะคะ อย่าลังเล แล้วถ้ามีใครมาชวนให้ลงทุนอะไรในตอนเนี้ยนะ ลงทุนก้อนใหญ่ๆนะก็อย่าไปลงทุนในตอนนี้ เพราะเหมือนกับว่าลงทุนไปแล้วคุณจะไม่ได้กลับคืนมานะคะนี่ก็คือสิ่งที่นะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ แล้วบีก็มองว่าสิ่งที่ออกมาเตือนตรงนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นเพราะอารมณ์และความใจร้อนของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ย้ำอีกสักรอบเนาะว่าใจเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างมันจะสำเร็จ คุณจะได้เป็นผู้เลือกนะ ในรอบนี้คุณจะได้เป็นผู้เลือก แต่ที่สุดแล้วอย่าใจร้อนนะคะเราตัดสินใจอะไรก็ให้ชัดเจนไปเลยนะ โอเค เรามาดูคำตอบจากนางฟ้าเพิ่มเติมนะคะ พอบีมองว่าชีวิตของคุณมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ อืม แต่ก็ต้องใช้สตินะ ถ้าใจร้อนอะทุกอย่างมันก็จะผิดพลาด yes นะคะ มีเครื่องหมายตกใจด้วย คือทุกอย่างนะคะในชีวิตของคุณเนี่ย ใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่มือของคุณเอง คุณเป็นคนตัดสินใจในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าฟ้าน่ะเปิดแล้วนะคะ abundance ค่ะ ความสุขสมบูรณ์กำลังจะมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรอนะคะ ในเรื่องอะไรก็ตามอย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะ ถ้าคุณรอในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักก็จะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณรอในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน การงานแล้วก็การเงินของคุณก็จะเข้ามาหาคุณเหมือนกัน แต่ที่สุดแล้วทุกอย่างจะต้องคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล ต้องมองความจริงที่สามารถเป็นไปได้นะคะ อย่า เขาเรียกว่าอย่าลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่คุณเห็นแล้วแค่ว่าถูกตาต้องใจ อย่าหลงไปในจินตนาการเหล่านั้นนะคะ Success มีเครื่องหมายตกใจนะ ก็คือนะคะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเลยนะคะอืมคำตอบจากพี่นางฟ้าเนี่ยค่อนข้างเป็นมันทิศทางเดียวกันนะ Recovery ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกเศร้า ถ้าคุณรู้สึกเสียใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าผิดหวังนะคะ ไม่มีอะไรเลยที่คุณรู้สึกว่าเป็นไปอย่างใจของคุณน่ะ พี่นางฟ้าอยากจะบอกว่าให้คุณนะ ปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณนะคะ นำใจของคุณเนี่ยกลับไปสู่จุดที่มีความสบายใจที่สุดนะคะ แล้วคุณจะสามารถผ่านไปได้นะอ่ะอีกใบหนึ่งนะคะ Big Happy Change ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่เข้ามาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่นางฟ้าเนี่ยอยากจะบอกกับคุณว่าคุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่อะ รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีการเติมเต็มมากขึ้นนะคะ โอเค Romance Angel นะคะ พลังงานดีมากๆเลยนะคะ รับกลับไปเลยนะ Romance Angel ห้าใบนะคะ เพราะเมื่อกี้เปิดพี่นางฟ้าไปห้าใบนะ Heart to Heart Conversation ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ หรือคนที่คุณน่ะตัดความสัมพันธ์กันไปแล้วเนี่ย บีมองว่าคุณทั้งสองคนน่ะสามารถที่จะสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณนะ สามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ บีมองว่ามันเป็นแบบนั้นนะ หรือนะคะ คุณอาจที่จะรอคนใหม่ของคุณน่ะ คนใหม่คนนี้นะบีมองว่าก็น่าจะเป็นคนที่ตามคุณมานานแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาแล้วในอดีตนะ Release your ex นะคะ พลังงานที่ไม่ดีลบออกไปให้หมดเลยนะ Attraction ค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่มีเคมีที่เข้ากันกับคุณ คนที่มีแรงดึงดูดเข้าหากันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ ในรอบนี้คุณจะมีสิทธิ์เลือกนะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดึงดูดตาดึงดูดใจกับคุณมากๆ จะเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าหัวใจพองโตนะ เราจะเป็นอะไรทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าความรักดีๆเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ Forgiving and learning นะคะ ให้คุณนะรู้จักการเรียนรู้และการให้อภัยนะคะ เพราะไม่ว่าอดีตที่ผ่านมานะ ในเรื่องอะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ให้อภัยค่ะ เก็บไว้เป็นบทเรียนนะ อย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะ ว่าสิ่งต่างๆที่เคยได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนที่สอนให้คุณน่ะเข้มแข็งแล้วก็เติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะทำให้คุณน่ะ เมื่อต้องเจอกับอุปสรรคเหล่านี้อีก คุณจะไม่ย่อท้อ คุณจะไม่หวั่นไหวนะคะ คุณจะเหมือนกับว่าพร้อมกับทุกๆอุปสรรคเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณพร้อมที่จะรับมือนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ codependency นะคะ คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอนะ จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข แล้วคุณเองนะจะไม่อยากห่างจากเขาเลยนะ ส่วนในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ บีมองว่าทุกๆอย่างน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย แต่บีมองว่าจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณทุกอย่างน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าในตอนนี้คุณกำลังรอในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะพี่นางฟ้าบอกแล้วนะว่าว่าในวันนี้นะคะ พลังงานในวันนี้เลยนะ ทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะต้องใช้สติใช้ความคิดให้รอบคอบ อย่าใจร้อน อย่าด่วนสรุป อย่าตัดสินใจเร็วนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะตัดสินใจพลาดได้นะคะ ให้ยึดอยู่ในหลักของความดี อยู่ในศีลธรรมนะ แล้วคุณจะสามารถผ่านไปได้นะคะ โอเค เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ แล้วที่สำคัญนะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ บีมองว่าเป็นคนทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะ เพราะมีทั้ง The Chariot นะคะ แล้วก็มีเอ่อ The Emperor นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ อายุแตกต่างกันได้ แตกต่างกันได้หมดเลยนะ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ภาษาอายุ แตกต่างกันได้หมด เป็นรักทางไกลได้นะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีนะคะ ก็มีราศีธนูค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีมังกรค่ะ ราศีกันค่ะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีเมษนะคะ โอเค ครบแล้วนะ แต่ถ้าเป็นธาตุน่ะ มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะคะ มาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พลังงานดีมากๆเลยนะ นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้เลยนะคะ นำไปเป็นพลังงานดีๆนะ รับกลับไปนะคะ ก็สำหรับ Random ของเราของเราในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า